สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอคลิปปลูกทุเรียนนะคะ อันนี้เป็นเม็ดทุเรียนที่เพาะไว้ แช่น้ำไว้ ทุเรียนที่เฮากินแล้วนะคะ เพาะในน้ำ น้ำเปล่านะคะ บ่ได้ถ่ายคลิปตอนเพาะไว้เนาะ อันนี้คือมันงอกแล้วนะคะ เม็ดนี้จะเป็นพันธุ์ไอ้อะไรนะ พวงมณี พวงมณีค่ะ อันนี้เป็นหมอนทองเนาะ มันงอกแล้วก็เลยสิเอาลงดิน เอาลงอันนี้ไว้นะคะ กับที่เฮ็ดมาก็คือแบบนี้แหละค่ะ อันนี้มันจะเป็นฮากมันนะ บ่เห็นเนาะ <laughs> บ่ได้แนมเบิ่งกล้อง นี่ก็กลบกลบกลบหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำมาหดไว้ อันนี้ก็คือกัน นะคะ กับประมาณนี้ อันนี้คือแช่ไว้ มันขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์นำนะคะ เม็ดทุเรียนที่เฮาไปซื้อมาแล้ว เฮาก็เอามาแช่น้ำไว้นะคะ แต่ว่าก่อนแช่นี่เฮาต้องล้างพวกไอ้อิหยังคราบขาวๆที่ติดอยู่กับเม็ดทุเรียนนำนะคะ ล้างออกแล้วก็แช่น้ำ น้ำบ่ต้องท่วมเม็ดนะคะ น้ำแค่แบบประมาณเคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่งของเมล็ดนะคะ แช่ไว้ 3 มื้อหรือ 5 มื้อแล้วแต่มันจะงอกนะคะ เม็ดอันนี้ประมาณ 5 มื้อได้แล้วเนาะ อันนี้ส่ำกัน แต่ว่ามันความการงอกมันสิต่างกันนะคะ แล้วแต่เมล็ดพันธุ์เนาะ ทีนี้เฮาก็หดน้ำปกติ หดน้ำปกติเลยค่ะ การแช่น้ำน่ะ ขั้นตอนการแช่น้ำนะคะ เฮาแช่ เฮาต้องเปลี่ยนน้ำทุกมื้อนะคะ ป้องกันการเน่าเสียของเมล็ดนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ เมล็ด อันนี้ก็คือเดี๋ยวเอาไปหดน้ำอีกทีหนึ่ง แล้วทีนี้สิให้เบิ่งต้นที่แบบว่ามันงอกขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เลย อุ้ยตาย หลายๆคนอาจสิบอกว่า เออ มันปลูกยาก ปลูกอีหยังสิเนาะ เพราะเมล็ดมันอาจสิกลายพันธุ์จังซี่นะคะ อันนี้คือแบบ <laughs> อยากลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ยังกะได้กิน บ่ยังกะปล่อยเขาจังซี่นะคะ บ่อยากไปซื้อต้นพันธุ์มันแบบว่าแพงเนาะ เออ มันแพงจังซี่นะคะ ก็เลยว่าบ่อยากไปซื้อต้นพันธุ์มัน นี่ พวกนี้บีกามาได้เดือนหนึ่งอะเด้ค่ะ อันนี้คือดูความสูงของเขาเนาะ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง แล้วแต่ลักษณะต้นเนาะ อันนี้จะเป็นต้น อุ้ยตาย มังคุดค่ะ มังคุด อันนี้เป็นเงาะ เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนนะคะ เงาะโรงเรียนมีสี่ต้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้ก็สิหดน้ำ เดี๋ยวแล้วมันก็สิงอกของมันเองค่ะ ต้นทุเรียน เดี๋ยวเอาไว้ให้มันต้นใหญ่กว่านี้ แล้วก็สิเปลี่ยนถุง ให้มันถุงใหญ่กว่านี้ แล้วจั่งค่อยสิเอาไปลงหลุมนะคะ ถ้าเอาไปปลูกตอนนี้ก็คือตายอย่างเดียวนะคะ ตายอย่างเดียว อันนี้ไปขอว่านอีหยังก่อ บ่แน่ใจ ที่มันรักษาพวกตะขาบกัดได้เนาะ ก็เลยขอเพิ่นมาค่ะ ตัวนี้ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นความสุขอีกอย่างเนาะค่ะเนาะ แบบว่าเฮาเฮ็ดเอง ปลูกเอง ได้กินหรือบ่ได้กิน มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเฮาอยู่ในขั้นตอนการศึกษาอยู่นะคะ ไอ้ถุงนี้ยังบ่ทันงอก แต่ว่าเพาะคนละเทื่อค่ะ เพาะคนละเทื่อ เพาะคนละเทื่อ บ่แม่นเทื่อเดียวกัน เพาะคนละเทื่อ ครับผมลูก เพาะ เอ้า มันหายไปไหนถุงหนึ่งอะ เหนือ ของแม่หายไปไหนถุงหนึ่งอะลูก ฮะ อ๋อ อยู่นี่ไม่ได้หาย กำลังจะงอก สองถุงนี้พร้อมกัน แช่น้ำก่อนรุ่นนี้ อันนี้กำลังจะสลัดใบแล้ว อันนี้งอกออกมาแล้ว กำลังสิ เดี๋ยวเพิ่นเด้งขึ้นบ่ได้ก็ต้องซอยเพิ่น สลัดเม็ดมันออกนะคะ สลัดเม็ดมันออกเนาะ แกะหยังลูก บ่ทอกัน ตัวนี้ก็เฮาก็ปลงใบ เพราะว่าตอนที่เพิ่นสลัดออกนะ คือสลัดเอาเอง มันก็เลยแบบว่า เดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ ถือไว้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็คือทุกอย่างที่เพาะตอนนี้ก็คือว่าซื้อหน่วยมันมากินเนาะค่ะเนาะ ซื้อหน่วยมันมากินแล้วก็เฮาเอาเม็ดมันมาเพาะเองสินะคะ พวกนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนถุงใหม่ให้มันถุงใหญ่กว่าเก่าเนาะ อันนี้มันถุงมันบ่ใหญ่แหม ถุงมันน้อยๆ ถุงน้อยๆ เดี๋ยวสิเก็บไว้สัก ก็บ่แน่อาจสิเป็นปีหน้าจั่งค่อยลงดินอีหลีจั่งซี้นะคะนะ ทดลองเบิ่งไปสลัด ถ้ามันได้กินหน่วยเนาะ บ่ได้กินหน่วยธรรมดาเด้ ได้ขายพร้อม แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของคนชอบเกษตรปะนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้จ้า มีอิหยังก็แนะนำกันได้เด้อจ้าเด้อ